นี่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เขียวๆ จากนั้นเราก็ปอกเปลือกครับ นี่ช่วงนี้ตอนเล่นเกมครับผมลองใช้อันนี้ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ไว้ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอที่ทำให้ตาเราเสื่อมได้นะครับ ตัววัสดุก็เบาแข็งแรงทนทาน ก็ช่วงนี้ใครเล่นเกมเยอะหามาลองใช้ได้นะครับ มีลิงก์ให้ซื้อด้านล่างนะครับ ใส่โค้ดpedpedtvได้รับส่วนลดด้วย สวัสดีครับผมเป็ดนะครับ และนี่ก็คือเป็ดเป็ด ทีวี ก็คลิปนี้นะครับ ผมมาพร้อมกับอันนี้ นี่คือวาซาบิสดนะครับแน่ก็คือคลิปนี้จะมาขูดวาซาบิสดกินกันเฮ้ยโอ้โห ก็อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ เป็นต้นวาซาบิแบบสดๆเลยกินแบบเหม็นเขียวมาก เหม็นเขียวแบบ เหม็นเขียว แต่รูปร่างมันก็ดูเป็นหัวหัวนะ อันนี้ดูเป็นรากใช่ไหม อันนี้ก็แบบเป็นใบๆ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหัวที่อยู่ในดินนะครับ ดูลักษณะแล้วแบบดูเป็นรากๆอ่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาขูดวาซาบินั่นแหละ เป็นวาซาบิขูดสด ส่วนสิ่งที่จะใช้ขูดก็คือนี้ แทแดง เฮ้ย อันนี้มันคือที่ขูดวาซาบินะครับ ซึ่งไอ้ตรงส่วนตรงนี้ครับ ส่วนที่มันใช้บดอ่ะ มันทำมาจากหนังปลาฉลาม ไม่รู้ทำจากหนังปลาฉลามจริงหรือเปล่าแต่เขาเรียกว่าที่บดวาซาบิหนังปลาฉลาม ก็ดูผิวๆมันจะแบบหยัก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 นะ เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับ ถ้าเกิดซูมดูก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบปุ่ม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 เนอะ แล้วไอ้ปุ่มปุ่มเนี่ยมันก็จะมีแบบ มีคมคมอ่ะ มีความมีคมคมอ่ะ ไอ้ส่วนคมคมเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่ไปขูดวาซาบิเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวเราจะมาขูดวาซาบิกันนะครับ แล้วก็ขูดมาทำอะไร นี่ ขูดมาแล้วก็ต้องมากินกับนี่ครับ แซลมอน <laughs> นี่ตอนนี้หิวนิดนึง หิวนิดนึง อยากกินแล้ว มาเดี๋ยวรีบขูดกันดีกว่า มา นี่ครับ ก็เอาวาซาบิมาครับ นี่เห็นว่าตรงตูดมันจะแบบดำๆใช่ไหม เราก็ต้องตัดส่วนนี้ออก ก็ใช้มีดหั่นไปครับ นี่ก็หั่นอันตรายนิดนึง นี่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เขียวๆ จากนั้นเราก็ปอกเปลือกครับ ใช้มีดนะค่อยๆปอก ปอกบางๆพอนะครับ อันนี้ผมปอกหนานิดนึง ข้างในก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่ครับ เอาที่ขูดมากดวาซาบิลงไปนะครับ แล้วก็วนๆไปครับ นี่ครับได้มาประมาณนี้นี่นี่นี่ โว้ นี่หน้าตามันดูแบบละมุนละมุนนะ เดี๋ยวจะอันนี้มา เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน นะ นี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า ผมลองชิมเปล่าๆก่อนนะครับมา นี่คือวาซาบิขูดสดสดสดแบบสดจริงๆมาครับ ไม่เคยกินมาก่อนผมไม่เคยกินมาก่อน เฮ้ย <laughs> มันไม่สไปซ์แบบพุ่งนะเดี๋ยวผมกินให้หมดเลยแล้วกัน นี่ มันเผ็ดแต่ไม่ได้ขึ้นจมูกนะตอนนี้มันเผ็ดแต่ก็มีความละมุนละมุนอ่ะเดี๋ยวผมขูดมาเพิ่มไม่พอเมื่อกี้ไม่พอ นี่ขูดเพิ่มด่วนๆ เอามาป้ายอย่างนี้ นี่ ตรงนี้พอได้จับได้ขูดอ่ะมันเหมือนขิงนะครับบอกเลย <laughs> เหมือนขิงมากเดี๋ยวลองชิมอีกทีดีกว่ามา มันมีความนุ่มๆละมุนละมุนนะครับก็ มากินกันนี้เลย ว้าว นี่มันคลิปที่รอคอยผมไม่ได้กินแบบปลาดิบมันสักพักแล้วนะครับ <laughs> มา อาจจะใส่น้อยไป ขูดอีกขูดอีก จากไม่กล้าขูดเยอะๆนะนี่ ว้าว ประมาณนี้ ผมว่าเนี่ยใส่หมดนี่เลยนี่ ไป แซลมอนไม่ค่อยถูกใจอ่ะผมไม่ค่อยชอบกินแซลมอนหรือยังไง มา มันละมุนครับมันละมุนแบบเฮ้ยมันไม่เผ็ดอ่ะ เฮ้ยมันไม่เผ็ด มาต่อ ผมไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงอ่ะ คือมันไม่เผ็ด มันไม่ฉุน แล้วก็กินได้เรื่อยๆเลยครับ ลองแบบไม่ใส่วาซาบิดูบ้างนะ นี่ชิ้นนี้ จืดไป ไม่ใส่วาซาบิแล้วจืดไป อ่ะผมรีวิวอย่างนี้แล้วกัน มันมีความสไปซ์คือมีความแบบเผ็ดๆแบบรสวาซาบิแหละ เพียงแต่ว่ามันมีความนุ่มนวล มีความแบบละมุนละมุนอยู่ในนั้นด้วยครับ ถ้าเกิดเคยกินวาซาบิบางอันที่มันแบบโหใส่นิดเดียวปุ๊บมันเผ็ดแบบพุ่งปี๊ดเลยอ่ะ อันนี้มันไม่เหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่แบบการเลือกต้นวาซาบิด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้เป็นหัวเล็กใช่ไหมครับ หรือว่าความแก่ความอ่อนของหัววาซาบิเนี่ยอาจจะมีผล ถ้าสรุปเลยอ่ะน่าจะลำบากเนอะ เอาเป็นว่าวาซาบิต้นนี้แล้วกันนะ รสชาติคือไม่ได้แรงมาก แล้วก็กินนุ่มๆละมุนละมุนไปครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ถือว่าได้มาเห็นวิธีการว่าแบบเฮ้ยมันขูดแบบยังไงต้นวาซาบิเป็นยังไง โหก็ว้าวดี แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาวาซาบิหลายๆแบบครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยวาซาบิที่แถมมากับปลาดิบใช่ไหมเห็นไหมเหมือนกันเลยเนี่ยที่ขูดเหมือนกันเลยเนี่ยต้นก็คล้ายๆกันนะก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันว่าวาซาบิผงแบบอยู่ในกระป๋องวาซาบิซองวาซาบิหลอดอะไรต่างๆเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง ส่วนคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามไปดูคลิปต่อไปนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป โอเคนะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ ใครดูจนจบนะครับ อยากสนับสนุนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็มี Facebook มี IG มี TikTok อะไรเงี้ยไปตามดูได้นะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวเสริมนิดนึงก็คือหัววาซาบิอ่ะผมซื้อมา790 บาทนะครับ ประมาณว่าสั่งทาง LINE ทาง Facebook เนี่ยครับ ก็ราคาผมว่าค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ กินดูแล้วก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนอะที่ซื้อมาว่าแบบจะทำคลิปเป็นความรู้แล้วกันว่าเฮ้ยหัววาซาบิหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ขูดออกมาเนี่ยแล้วเป็นอย่างนี้ ก็อาจจะดูพรีเมียมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ารสชาติก็ผมไม่เคยกินอ่ะ รสชาติมันละมุนละมุนเป็นพิเศษละกัน